สวัสดีแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลทางช่อง Sports Monday ทุกท่าน อัปเดตข่าวใหม่ลิเวอร์พูลประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2566 โดยมีหัวข้อข่าวทั้งหมดดังนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันดีลการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์นั้นสามารถใช้คำว่า Here we go ได้แล้ว อัปเดตรายงานข่าวล่าสุดในดีลความเคลื่อนไหวการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ว่าที่นักเตะใหม่ป้ายแดงของสโมสรลิเวอร์พูล หลังจากที่เมื่อวานนี้มีคำยืนยันออกมาจากสื่อหลายสำนักว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นใกล้ได้ตัวอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์เข้าสู่ทีมแบบเต็มแก่แล้ว หลังจากที่มีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาว่าในเรื่องการเซ็นสัญญาและเอกสารการย้ายทีมต่างๆนั้น ได้ถูกเคลียร์ให้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ขั้นตอนการที่ทั้งสองฝ่ายมาพบหน้ากัน และเซ็นสัญญาร่วมกันเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งนั่นจะทำให้ดีลการย้ายทีมในครั้งนี้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในทันที โดยเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้น ทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวด้านการย้ายทีมที่มีความน่าเชื่อถือ ก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ล่าสุด โดยใช้คำพูดประมาณว่าดีลการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์นั้นใกล้ที่จะ Here we go เข้าไปเต็มแก่แล้ว โดยโรมาโนยืนยันว่าดีลการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์กับลิเวอร์พูลนั้น ขั้นตอนทุกอย่างดำเนินการมาจนเกือบที่จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว โดยดีลการย้ายทีมในครั้งนี้จะมีมูลค่าน้อยกว่า 70 ล้านปอนด์อย่างแน่นอน และอาจจะลดราคาลงมาต่ำสุดเหลือเพียงแค่ 60 ล้านปอนด์เท่านั้นก็มีความเป็นไปได้ และกระบวนการย้ายทีมทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ในสัปดาห์หน้า ดังนั้นตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่รอเวลาเท่านั้น และจากข้อความดังกล่าวนี้เองทำให้หลายฝ่ายมองว่านี่คือการประกาศ Here we go อย่างไม่เป็นทางการของฟาบริซิโอ โรมาโนนั่นเอง และการที่ตัวของเขานั้นได้ออกมาประกาศว่าดีลการย้ายทีมในครั้งนี้จะเสร็จสิ้นในสัปดาห์หน้านั้น ก็ยิ่งเป็นการการันตีว่าดีลการย้ายทีมของลิเวอร์พูลกับอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์นั้นจะไม่เกิดข้อผิดพลาดอีกต่อไปแล้วอย่างแน่นอน เพราะในเมื่อทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนนั้นถึงกับออกมาฟันธงขนาดนี้แล้วล่ะก็ แฟนบอลลิเวอร์พูลในบ้านเราเตรียมรอชมการชูเสื้อของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์กับลิเวอร์พูลเมื่อตลาดหน้าร้อนนี้เปิดทำการได้เลย ลิเวอร์พูลกลับมาให้ความสนใจในตัวของไดจิ คามาดะอีกครั้งหลังจากที่นักเตะรายนี้สามารถย้ายทีมได้แบบฟรีค่าตัว สโมสรลิเวอร์พูลทีมขวัญใจมหาชนชาวไทยตกเป็นข่าวล่าสุดว่ากำลังมีการเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของไดจิคามาดะกองกลางตัวรุกทีมชาติญี่ปุ่นจากสโมสรไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หลังจากที่เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานั้นสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของนักเตะรายนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง โดยในตอนนั้นสโมสรลิเวอร์พูลนั้นตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับไดจิคามาดะและมาคัตตูรามพร้อมกันทั้งสองคน แต่ในตอนนั้นทางด้านของสโมสรไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตนั้นไม่ต้องการที่จะขายกองกลางรายนี้ออกจากทีมในช่วงกลางฤดูกาล และพวกเขาได้แจ้งกับทางลิเวอร์พูลว่าจะพิจารณาปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมอีกครั้งเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง โดยเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทางลิเวอร์พูลนั้นตั้งกลับให้ความสนใจในตัวของกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้อีกครั้ง และเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิด นั่นก็เพราะว่าทางลิเวอร์พูลนั้นเพิ่งจะพลาดโอกาสการคว้าตัวเมสันเมาท์สตาร์กองกลางจากสโมสรเชลซีเข้าสู่ทีมมาหมาดๆนั่นเอง หลังจากที่กองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้เพิ่งจะเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันก่อน และกระบวนการย้ายทีมของเมสันเมาท์สู่ทีมปีศาจแดงนั้นก็กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ โดยทางด้านของคอร์เรียเดโลสปอร์ตก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้โดดร่วมวงไล่ล่าตัวไดจิคามาดะแข่งกับทางด้านของสโมสรเอซีมิลานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากในช่วงที่ผ่านมานั้น การเจรจาระหว่างตัวนักเตะกับทีมดังแห่งเมืองมิลานนั้นไม่สามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้ และจากโอกาสดังกล่าวนี้เองทำให้ทางสโมสรลิเวอร์พูลมองว่าทีมของพวกเขานั้นก็มีโอกาสที่ดีที่จะสามารถคว้าตัวไดจิคามาดะเข้าสู่ทีมได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยทางลิเวอร์พูลเชื่อว่าถ้าหากทีมของพวกเขานั้นสามารถยื่นข้อเสนอส่วนตัวที่น่าพอใจเข้าไปให้กับทางไดจิคามาดะพิจารณาได้แล้วล่ะ ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวที่กองกลางทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้จะตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ถือได้ว่าเป็นอีกดีลที่แฟนบอลลิเวอร์พูลในบ้านเราต้องติดตามกันให้ดีๆนะครับ หงส์แดงกินแห้ว มาโก อาเซนซิโอ ที่เป็นเป้าหมายการย้ายทีมของลิเวอร์พูลนั้นกำลังจะย้ายไปค้าแข้งกับปารีสแซงต์แชร์แมง สโมสรลิเวอร์พูลทีมขวัญใจมหาชนชาวไทยได้รับข่าวร้ายแบบสุดๆ หลังจากที่มีรายงานข่าวออกมาว่ามาโก อาเซนซิโอ สตาร์กองกลางทีมชาติสเปน และของสโมสรเรอัลมาดริดนั้น ดูเหมือนว่ากำลังจะย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงทีมดังแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หลังจากที่มีรายงานข่าวล่าสุดออกมานั้นว่าสโมสรลิเวอร์พูลและสโมสรแอสตันวิลล่านั้นต่างก็กำลังใช้ความพยายามในการเจรจาคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้มาโดยตลอด แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวของนักเตะรายนี้จะไม่ได้โฟกัสกับการย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกแต่อย่างใด ทำให้ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่ถูกเมินไปแบบช่วยไม่ได้ โดยรายงานข่าวนี้มาจาก Goal.com ได้ออกมาให้ข่าวว่ามาโก อเซนซิโอ กองกลางที่เพิ่งจะหมดสัญญากับเรอัลมาดริดมาหมาดๆและสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีค่าตัวนั้น ในตอนนี้ดูเหมือนว่านักเตะรายนี้ได้ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงแบบฟรีค่าตัวในทันทีเมื่อตลาดหน้าร้อนเปิดทำการ และก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทั้งสองฝ่ายนั้นสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้ในบางส่วนแล้ว โดยจากข่าวลือที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าทางสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นได้ตกลงที่จะมอบสัญญาระยะยาวเป็นจำนวนเวลา 4 ปีจนถึงปี 2028 ให้กับทางด้านของมาโก อเซนซิโอ แต่จากข่าวที่ออกมานั้นก็ไม่ได้มีการแจ้งว่ามาโก อเซนซิโอนั้นจะได้รับค่าเหนื่อยจากทางสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงในการย้ายทีมในครั้งนี้ที่สัปดาห์ละเท่าไหร่ แต่ก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นค่าเหนื่อยในระดับสูงอย่างแน่นอน นั่นเพราะตัวของนักเตะรายนี้ย้ายมาร่วมทีมแบบฟรีค่าตัวนั่นเอง ดังนั้นในตอนนี้น่าจะเกือบเป็นที่แน่นอนแล้วว่าสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นน่าจะกำลังหมดสิทธิ์ที่จะได้ตัวมาโก อเซนซิโอเข้ามาเป็นกองกลางเพลย์เมคเกอร์คนใหม่ในทีมของเจอร์เกนคล็อปในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้เป็นที่แน่นอนแล้ว และข่าวนี้ก็น่าจะเป็นข่าวสิ้นสุดการเชื่อมโยงระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลกับตัวของนักเตะรายนี้ไปโดยปริยาย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ข่าวการเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับมาโก อเซนซิโอนั้นมีการเชื่อมโยงมาอย่างยาวนานไม่ต่ำกว่า 2 ปีเลยทีเดียว ดังนั้นในตอนนี้ลิเวอร์พูลคงน่าจะจำเป็นที่จะต้องมองหานักเตะในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์รายใหม่เข้าสู่ทีมต่อไปนะครับ ลิเวอร์พูลมีลุ้นได้ตัวซาดิโอ มาเน่หลังบาเยิร์นมิวนิกยืนยันพร้อมปล่อยตัวกองหน้าเจ้าปัญหารายนี้กลับคืนสู่ทีมลิเวอร์พูลอีกครั้ง สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังตกเป็นข่าวที่เหนือความคาดหมายอีกครั้ง หลังจากที่จู่ๆทีมของพวกเขานั้นก็ตกเป็นข่าวว่ามีโอกาสที่จะคว้าตัวซาดิโอ มาเน่อดีตกองหน้าของทีมที่เพิ่งย้ายออกจากทีมไปค้าแข่งกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกในลีกบุนเดสลีกาเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้ว หลังจากที่มีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาจากทางด้านของทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั้นได้ออกมายืนยันว่าพร้อมที่จะปล่อยตัวกองหน้าชาวเซเนกัลรายนี้กลับคืนสู่ทีมลิเวอร์พูลอีกครั้ง แถมยังจะเป็นค่าตัวในการย้ายทีมที่มีราคาถูกมากๆเสียด้วย โดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้น ทางด้านของสปอร์ตบิลสื่อชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือที่สุดของประเทศเยอรมันนั้น ได้ออกมาตีข่าวว่า ในตอนนี้ทางด้านของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนั้นกำลังเตรียมที่จะปล่อยตัวนักเตะในตำแหน่งตัวรุกออกจากทีมของพวกเขาไปพร้อมๆกันทีเดียวถึง 3 คนด้วยกันในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นซาดิโอมาเน่ เลรอยซาเน่ และแซดนาบี โดยในส่วนของซาดิโอมาเน่นั้น ทางบาเยิร์นมิวนิกได้สอบถามกลับมายังสโมสรลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ทีมหงส์แดงนั้นสนใจที่จะคว้าตัวกองหน้ารายนี้กลับคืนสู่ถิ่นเก่าอีกครั้งหรือไม่ และทีมของพวกเขานั้นก็พร้อมที่จะขายซาดิโอมาเน่ให้กับลิเวอร์พูลในราคาที่ถูกมากๆด้วยเช่นเดียวกัน แต่สำหรับในตอนนี้นั้นทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นยังไม่มีการตอบกลับเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใด โดยที่ผ่านมานั้นถือได้ว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นไม่เคยซื้อนักเตะที่พวกเขาปล่อยตัวออกจากทีมไปแล้วกลับคืนสู่ถิ่นเก่าเลยแม้แต่คนเดียว และในรายของซาดิโอมาเน่นั้นก็น่าที่จะเป็นแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกัน อีกทั้งการที่ในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีผู้เล่นที่สามารถลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายอยู่เต็มทีมไปหมด ไม่ว่าจะเป็นลุยส์ ดิอาซ ดิโอโก้ โจตา ดาร์วิน นูเยส หรือแม้แต่โคดี้ กักโป ก็สามารถที่จะลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้น ไม่น่าที่จะมีความจำเป็นอะไรเลยด้วยซ้ำที่จะคว้าตัวซาดิโอมาเน่กลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้ง และก็เชื่อได้ว่าเป้าหมายในการย้ายทีมของซาดิโอมาเน่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็ไม่น่าที่จะเป็นสโมสรลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกัน
Sport Monday อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลสดใหม่ รวดเร็วทุกวัน ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ